โอเคครับ สวัสดีครับ วัดอีซูซุตัวจริงครับ วันนี้ส่งมอบรถให้กับคุณพี่พัชนกครับ สวัสดีครับนี่
ค่ะสวัสดี
ซื้อรถเพิ่มเติมเป็นคันที่ 2 แล้วนะครับคันแรกก็สีดำเหมือนกัน X Series เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ X Series เหมือนกัน
โอเคครับผม ได้ส่วนลดครอบครัวไปอีก 5,000 บาทสำหรับคันที่
ค่ะ
2 ของครอบครัวนะครับ
ค่ะ
สอบถามคุณพี่นิดนึงครับ ออกรถคันนี้ออกยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะออกง่ายค่ะ
ไม่ต้องใช้คนค้ำให้วุ่นวาย
ใช่ค่ะ
ออกได้ง่ายออกได้จริงตามโปรโมชั่นเลย
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ออกได้จริงค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆที่ได้ใช้บริการของผมนะครับ อันนี้ติดตามผมจากช่องทางไหนครับ
ค่ะ อ่าเพจค่ะ
โอเค แฟนเพจ Facebook นะครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
ที่เลือกใช้บริการของเรา
ค่ะ
ใครสนใจนะครับ โทรทักไลน์ inbox ได้เลย ได้รับรถแบบคุณพี่พัชนกแน่นอน
ค่ะ
ขอบคุณมากครับร่ำรวยเฮงเดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสาธุ
แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ โทรทักไลน์
ค่ะ
inbox เลยนะครับ วัดอีซูซุตัวจริง บ๊ายบาย